รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินไทย สายการบินแห่งชาติ เอวิส บริการรถเช่าทั่วประเทศ โรงแรมดาราเทวี จังหวัดเชียงใหม่ ทุกครั้งที่เดินทางมีคนถามว่าเหนื่อยไหม ในทางตรงกันข้าม การเดินทางทำให้เกิดพลังอย่างมากมาย ยี่สิบแปด ปีกับการเดินทางไปทั่วทุกมุมโลก กับจุดหมายใหม่ๆ ที่ก่อให้เกิดมิตรภาพ และแรงบันดาลใจ ความทรงจำดีๆ มักเกิดขึ้นจากการเดินทางเสมอเตรียมเปิดรับความรู้สึก เปิดรับประสบการณ์ครั้งใหม่ ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับการเดินทาง กับรายการเปิดโลกสดใส
ยังมีดินแดนและเรื่องราวมากมายที่รอให้เราสัมผัส
สำหรับผู้โดยสารที่ซื้อบัตรของการบินไทย และมีการสะสมไมล์คุณจะได้รับไม่ว่าจะเป็นบัตรเงิน บัตรทอง หรือบัตรแพลตินัม คุณก็จะสามารถได้รับเอกสิทธิ์มากมายจากการบินไทย
จะไป ฉันจะขอ
ในกรณีที่กระเป๋าสัมภาระของคุณน้ำหนักเกินนะคะ ถ้าหากคุณถือบัตรเงินจะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น สิบ กิโลกรัมค่ะ ถ้าเป็นบัตรทองได้ ยี่สิบ กิโลกรัม และถ้าถือแพลตินัมจะได้ถึง สามสิบ กิโลกรัมเลยนะคะ และวันนี้ค่ะ เราเพิ่มความสะดวกสบายในการขอเลือกที่นั่งค่ะ เมื่อเราได้ boarding pass มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปใช้สิทธิ์ใน lounge ของการบินไทย ซึ่งถ้าเราถือบัตรทองนะคะ ผู้ติดตามก็สามารถจะใช้สิทธิ์ได้อีกหนึ่งคนค่ะ เราสามารถมาเลือกใช้บริการไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi เครื่องดื่ม หรือนั่งพักผ่อนในเลาส์แห่งนี้ได้นะคะ เรียกว่าสนามบินทั่วโลกสามารถใช้บัตรทองหรือบัตรแพลตินัมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ภายในเลาส์ของการบินไทยนั้นจะมีของว่างอาหารเครื่องดื่ม บริการตลอดจนกว่าจะขึ้นเครื่องค่ะ แต่ละจุดหมายของการเดินทาง การบินไทยดูแลคุณดุจญาติมิตรค่ะ และนี่คือบริการที่น่าประทับใจของสายการบินไทย สายการบินแห่งชาติค่ะ สะดวกสบายตั้งแต่เช็คอินนะคะ บริการที่เลาส์พอมาถึงที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ เราก็จะได้บริการจากรถเช่าเหมานะคะ อย่างเอวิส หลังจากเราทำการจองรถจากที่กรุงเทพมาแล้วนะคะ พอมาถึงสนามบินเพียงแค่ยื่น credit card กับบัตรประชาชน และเซ็นรับรถได้เลยทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้เราก็พร้อมเดินทางไปกับเอวิสทั่วเชียงใหม่แล้วค่ะ สวัสดีเจ้า สายการบินไทยสายการบินแห่งชาติ พาท่านผู้ชมมาพบกับศิลปะและมนต์เสน่ห์แห่งเมืองเหนือ ที่นี่คือดาราเทวีเชียงใหม่นะคะ หนึ่งเดียวในเอเชีย และหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่จำลองสถาปัตยกรรมแบบล้านนาโบราณ โดยที่นำศิลปะวัตถุโบราณนั้นมาประดับตกแต่งบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ดาราเทวีนั้นเป็นโรงแรมที่ประกอบไปด้วยสีสันของวัฒนธรรมและอารยธรรมที่งดงามนะคะ เมื่อคุณก้าวย่างเข้ามาในดาราเทวีเชียงใหม่แล้ว นอกจากจะได้สัมผัสกับกลิ่นอายของอารยธรรมโบราณ แต่ฟังก์ชัน การใช้สอย และความสะดวกสบายของที่นี่นะคะ เต็มเปี่ยม เพราะที่นี่คือโรงแรมระดับ ห้า ดาว ถือได้ว่าเป็น World Class Destination ซึ่งผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกได้รับการยอมรับ และเป็นที่ที่ใครก็ต้องอยากสัมผัสค่ะ ดาราเทวีเชียงใหม่ใส่ใจในทุกรายละเอียดและขั้นตอนในการที่จะบริการลูกค้านะคะ เชื่อไหมคะว่าการออกแบบก่อสร้างของดาราเทวีเชียงใหม่นั้นได้รับความใส่ใจตั้งแต่เริ่มต้นในการก่อสร้างหรือแม้แต่การบริการภายในห้องพักนะคะ ความดังของแอร์หรือแม้แต่แสงสว่างนั้นถูกควบคุมว่าไม่ให้มากเกินไปหรือน้อยเกินไป เห็นไหมคะว่าสายการบินไทยสายการบินแห่งชาติเลือก recommend สถานที่ให้คุณได้มาพักผ่อนกันอย่างดาราเทวีเชียงใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ถ้าคุณมากับสายการบินไทยแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะนอกจากจะได้สัมผัสกับสถาปัตยกรรมที่งดงามราวกับเข้ามาในพระราชวังต้องห้ามแห่งเมืองมันดาเลย์ที่พม่าแล้วนะคะอาหารการกินที่นี่ยังสมบูรณ์พร้อมเห็นและอิจฉาอิงอิงแล้วใช่ไหมคะถ้ามาแล้วอิงอิง recommend เลยนะคะว่าปลากระพงผัดซอสมะขามหรือแกงเผ็ดเป็ดย่างหรือจะเป็นยำส้มโอหรือจะเป็นออเดิร์ฟเมืองที่นี่มีบริการให้พร้อมทั้งอาหารไทยและอาหารเหนือค่ะ หลังจากจบการแสดงชุดนี้แล้วเราไปนอนหลับพักผ่อนกันแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาทำบุญกันแต่เช้าแล้วเริ่มลงมือทำกิจกรรมสนุกสนานกันในดาราเทวีค่ะ
แรกที่พบใจก็รู้ว่าใช่เลย
ทิวทัศน์ยามเช้าในดาราเทวีนั้นมีความงดงามไปอีกแบบนะคะ ร่มรื่นเหมือนเข้ามาอยู่ในพระราชวังต้องห้ามเลยค่ะ พระองค์นี้สำคัญยังไงคะเห็นบอกว่าเก่าแก่มาก
อ๋อก็ร้อยกว่าปีครับเป็นเปเปอร์มาเช่เบามากเลย
ได้มาจากไหนคะ
ของพม่าครับสั่งเชียงตุงไทยใหญ่ครับ
เหรอคะ
ครับ
เบาขนาดคนยกได้จริงๆเหรอคะ
ครับข้างในเป็นก็เป็นโครงไม้ไผ่ธรรมดาครับ
อ๋อ
เป็นทรงเครื่องกษัตริย์ซึ่งเป็นเป็นเป็นความเชื่อของพม่า
ค่ะ
พม่านี่ถือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านยังเป็นกษัตริย์อยู่ นะครับก็จะเห็นว่ามีมงกุฎมีแหวนสร้อยสารพัดตามทรงเครื่องกษัตริย์นะครับแต่ของคนไทยถือว่าพอท่านตัดพระเกศาแล้วเนี่ย ก็ละหมดทุกอย่างแล้ว
เราได้กราบพระโบราณอายุกว่าร้อยปี ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตมากเลยนะคะพี่ป้อม
ครับ
แนวคิดในการที่สร้างเหมือนกับการจำลองพระราชวังโบราณมาตั้งณจุดนี้ค่ะ พี่เอาอะไรคือแรงบันดาลใจมาทำคะ
อืมผมก็คิดว่า ในเมืองไทยเนี่ยที่ แอเรียที่มีวัฒนธรรมยังเข้มข้นอยู่ก็คือทางเหนือนี่แหละ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ในคูเมืองนี่วัดเป็นร้อยฮะแล้วก็ โรงแรมในเชียงใหม่ก่อนผมมาทำนี่ก็เยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าตึกสมัยใหม่หมด ก็เลยคิดว่าเอ๊ะของเรามีของดีอยู่เนี่ยทำไมเราไม่ใช้ ความเป็นโบราณมาทำ หลังจากผมทำไปตอนนี้ก็โรงแรมเชียงใหม่แทบทุกแห่งที่สร้างใหม่ๆก็เป็นแนวนี้หมดละ
แต่ของทางโรงแรมดาราเทวีเนี่ยจะเห็นว่าศิลปะต่างๆเนี่ยทำได้ออกมาเก่ามากเลย แนวคิดในการที่ทำให้เก่าเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ง่ายนะคะ เพราะว่าต้องมีความรู้ในเรื่องของรูปลายรูปลักษณ์ของศิลปะด้วย
ก็มีคนเก่งๆช่วยเยอะฮะเด็กจบวิจิตรศิลป์มชเนี่ยมาช่วยกัน สักร่วมสามสิบคนมั้ง
นะคะ
ตอนนั้นเรียกว่าวิทยาเขตดาราเทวีเลย <laughs> ลูกศิษย์อาจารย์วิถี
ทำ ทำตอนนี้นี่ถือว่าจบหรือยังคะหรือทำไปเรื่อยๆนะคะ
จบแล้วครับจบแล้วครับ นะครับสร้างเสร็จมาหกปีเจ็ดปีแล้วครับ
จุดที่เด่นที่สุดของในดาราเทวีที่คิดว่าถ้าเกิดคนเนี่ยเข้ามาพักแล้วเนี่ย น่าจะมาสัมผัสแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของตัวพี่ป้อมเองด้วยคือจุดไหนคะ
สปาครับ
เพราะ
สปานั้นใช้คนช่างแปดสิบคน แกะ สามปี แกะอยู่สามปีเต็มเลยกว่าจะเสร็จ
ค่ะ
แกะกันทุกตารางนิ้วเลยลองลองไปชมดูนะครับ
ค่ะ
ที่สปาครับ
เป็นลวดลายอะไรบ้างคะ
ก็ลายแบบพม่าหมดแหละครับลายครับจำลองจากมันดาเลมาทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะเวลาเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนเข้ามาในพระราชวังต้องห้ามในมันดาเลย์เลยนะคะ
ก็จริงๆเชียงใหม่วัดอารยธรรมส่วนมากก็เป็นของพม่านะครับวัดวัดสไตล์พม่าสไตล์ไทยใหญ่เกือบทั้งเมืองครับมีของไทย
ค่ะ อืม
ภาคกลางนี่น้อยน้อยเหลือเกินนะครับ
แค่เข้ามาเนี่ยได้สัมผัสกับกลิ่นอายของศิลปะของที่นี่แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเราย้อนเข้าไปในเมืองโบราณเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วอะค่ะ
ใช่ครับก็ถ้าถ้าเดินหลับตาเข้ามาแล้วมาลืมตาเนี่ยจะมองไม่เห็นความทันสมัยใดๆเลย นะจึงจะบอกไม่ถูกคุณอยู่ในศตวรรษไหน นั่นคือไอเดียที่ทำคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนั้น
อืม ถ้าจะพูดว่าเมืองโบราณหรือพระราชวังต้องห้ามเนี่ย การเข้าใจของอิงอิงนี่ถูกไหมคะพี่ป้อม
ถูกครับถูกครับก็ก็อย่าเรียกเรียกว่าเมืองโบราณไม่ใช่พระราชวังก็คือในโรงแรมเนี่ยคอนเซ็ปต์ก็จะเป็นว่าเอาเมืองโบราณเมืองหนึ่งมาทำเป็นโรงแรม
ค่ะ อืม
นั้นในนี้ก็จะมีทั้งบ้านคนรวยบ้านคนจนวังพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับมีมีมีครบนะฮะครับ
ถ้ามีโอกาสนะคะลองเข้ามาสัมผัสดูนะคะว่าเสน่ห์ของดาราเทวีเนี่ยไม่ได้อยู่เพียงแค่สถานที่หรือสถาปัตยกรรม แต่จุดหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้คนเนี่ยได้เรียนรู้นอกจากอารยธรรมแล้วเนี่ยฟังก์ชันความสุขสบายของที่นี่ครบมาก เรียกว่าเป็น world class destination นะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
และอีกจุดหนึ่งที่ทางพี่ป้อมอยากจะฝากบอกไปถึงคนดูว่าถ้ามาถึงที่นี่แล้วเนี่ย อะไรคะที่เด่นนอกจากเรื่องมาการองแล้วก็อาหารจีนแล้วอะคะ
ก็คงเป็นสถาปัตยกรรมนี่นะครับครับเราจริงๆเราก็จะมีทัวร์ศิลปวัฒนธรรมให้ ก็ต้องจองมาก่อนนะฮะก็รับคนทุกท่านที่เข้ามาที่สนใจแต่ต้องจองล่วงหน้ามาก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่ ก็แวะเข้ามาถ่ายรูปในดาราเทวีได้นะครับก็จะเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย ซึ่งท่านไปโชว์ไปโพสต์ เฟซบุ๊ก เนี่ยคนก็จะไม่ทราบว่าท่านถ่ายจากที่ไหนนะครับขอบคุณครับ
เมืองดาราเทวีของเรานะครับมีรูปลักษณ์สัญลักษณ์ที่สำคัญก็คือรูปนกยูงนะครับอันเนื่องมาจากที่ว่าชาวล้านนาเรามีคติความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องคติจักรวาลนะครับพระอาทิตย์นะครับแทนค่าเป็นรูปนกยูงแล้วก็พระจันทร์เนี่ยแทนค่าด้วยรูปกระต่ายครับผมมาเมืองดาราเทวีของเรานะครับตามหานกยูงของเราให้เจอสักตัวหนึ่งถ่ายรูปติดกลับไปถือว่าเป็นเกียรติกับเราอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บรรยากาศในดาราเทวีเชียงใหม่อิงอิงอยากจะบอกเลยนะคะว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตท่านผู้ชมควรน่าจะลองมาสัมผัสดูนะคะ สปาของที่นี่นอกจากบรรยากาศสวยงามแล้วนะคะ จะได้รับการจัดว่าเป็นสปาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ ได้รับการกล่าวขานถึงชื่อเสียงเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลก จังหวัดเชียงใหม่และโรงแรมดาราเทวีนะคะ โรงแรมระดับ ห้า ดาวในประเทศไทย และเป็น World Class Destination ซึ่งหลายคนนะคะจากทุกๆมุมโลกอยากจะมายนอยากจะมาสัมผัส แล้วคุณล่ะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิต กับการได้มาสัมผัสบรรยากาศดีๆ ศิลปะที่งดงามแบบลงตัวแบบนี้ ต้องที่ดาราเทวีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และที่มาของคำว่าดาราเทวีนะคะ ทางคุณยุทธเขาก็บอกว่าเมื่อสมัยนั้นยุคของเจ้าดารารัศมี ซึ่งท่านยังปกครองอยู่ทางแคว้นทางเชียงใหม่นะคะ ก็ไปเอาชื่อนำหน้าของท่านมาว่าดารา ส่วนเทวีเนี่ยคือเจ้าผู้ครองนครต่างๆนั้นเขาจะยกให้เป็นเทวี และเมื่อก้าวย่างเข้ามาในดาราเทวีแล้ว เราจะได้รับการปฏิบัติและดูแลดุจอย่างเจ้าหญิงและเจ้าชายเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวที่น่าเก็บไว้ในความทรงจำในโรงแรมดาราเทวียังไม่จบนะคะ กลับมาติดตามรับชมกันได้ใหม่พรุ่งนี้ กับรายการเปิดโลกสดใสกับอิงอิง ได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องห้าค่ะ
เดียวดายปลายทางยาวไกล มองไปเห็นเพียงขอบฟ้า เส้นทางถึงไกล คงเวียนลับตา พา ให้อยากมุ่งไป